ครับสวัสดีครับวันนี้ทางร้านนะครับมีกล้องติดรถบรรทุกนะครับมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ฮะ ติดรถบรรทุกนะครับเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอ7นิ้ว นะครับ ตรงนี้7นิ้วนะฮะ7นิ้วนะครับ ติดรถบรรทุกนะครับ ตัวสายหลังเนี่ยสายกล้องตัวนี้นะครับถ้าติดรถบรรทุกเนี่ยต้องใช้ความยาวเยอะนะครับตัวนี้ยาวถึง15 เมตรนะครับ แล้วมากล้องหน้านะครับกล้องหน้าตัวนี้5 เมตรนะครับ ทีนี้กล้องหน้ากล้องหลังจะเหมือนกันนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้ มีขาตั้งแล้วก็มีน็อตยิงเข้าไปนะครับ ใช้น็อตยิงเข้าไป นะฮะแบบนี้ดูใกล้ๆนะครับเป็นขาแบบนี้นะฮะ น็อตยิงเข้าไปตรงนี้นะครับ ด้านหลัง นะฮะอันนี้ก็ปรับโยกตามองศาได้นะครับคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ปรับโยกขึ้นลงซ้ายขวานะครับ นี่กล้องหลังนะครับตัวนี้โดนน้ำได้เลยนะฮะ โดนน้ำได้เลยนะครับปรับโยกได้เหมือนกันนะครับ นี่เราก็จะไปติดภายนอกนะครับหรือภายในก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับสายมีดึงยาวถึง5 เมตรด้านหน้านะไปติดหน้ารถก็ได้หรือว่าในเก๋งก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับส่วนด้านหลังนี้เราก็ใช้สายยาว15 เมตรต่อพ่วงไปด้านหลังนะครับ นี้สายไฟตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไอ้เส้นสีเหลืองนี่ครับ ตัวนี้พ่วงกับสวิตช์กุญแจนะฮะ ติดตั้งเองก็ได้นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับสีแดงก็คือบวกนะครับสีแดงก็คือบวกเข้ากับ นะฮะแบตเตอรี่นะครับลบเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สายดิน นะครับ ด้านหลังจะมีสายสีขาวตัวนี้เห็นไหมฮะ เราต่อตัวนี้เข้าไปพ่วงกับสายสีขาวตัวนี้นะครับ มันก็ยาวมาเหมือนกันนะฮะ พอต่อเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เวลาเราถอยหลังนะครับมันจะขึ้นเส้นบอกระยะในการถอยนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ได้นะครับกล้องนี้ตัวนี้ก็จะโชว์เป็น2หน้าแบ่งครึ่งอย่างนี้กล้อง1กล้อง2นะครับโชว์แบ่งครึ่ง แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ยากครับตัวนี้สวิตช์ไฟมีฟิวส์ใน1อันนะฮะกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับของนะครับ อันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับกล้องติดรถบรรทุกนะครับหน้าจอ7นิ้วนะครับ ความชัดนี่ชัดมากเลยนะครับ เป็นหน้าจอ IPS 7 นิ้วนะครับ บันทึกความกว้างนะครับ170 องศานะครับ ระบบ HD Full HD เลยตัวนี้นะฮะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ กล้อง ติดรถบรรทุกติดรถคันใหญ่ หรือว่าจะติด รถตู้รถ6ล้อก็ได้นะครับเราก็ไปใช้ได้ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นขาติดตั้งแบบนี้นะครับ พับกดเลื่อนกดลงได้ ลูกค้าก็จะตั้งเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับ ตั้งแบบนี้ก็แกะ นะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้แกะกาวออกแล้วก็แปะอย่างนี้ครับ หรือว่าจะแขวนก็ได้นะครับ แขวนเราก็หันตัวนี้กลับมานะครับ หมุนด้านหลังนี่ครับหันกลับมานะครับ เราก็จะแขวนแบบนี้นะฮะ จะแขวนแปะบนกระจกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แขวนอย่างนี้ฮะ พับกลับขึ้น <coughs> ปรับได้รอบทิศทางนะครับ ถ้าตั้งเราก็หมุนไปแล้วล็อกตัวนี้ล็อก ตัวนี้ก็เป็นตั้งแบบนี้นะครับ จอด้านหลังลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชัดนะครับ ตัวนี้ชัดมาก